คุณผู้ชมครับในงานมอเตอร์โชว์นะครับที่บูธ Honda นะครับ มีการนำเอารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ Honda มาโชว์นะครับ นี่คือ Honda รุ่น CUV e นะครับ อย่าเรียกว่า Curve นะ CUV e นะฮะนี่คือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับที่สามารถถอดแบตเตอรี่แบบ Hot Swap ได้นี่นะฮะตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีแบตเตอรี่ที่เป็น Hot Swap แบบนี้ได้หลายแห่งแล้วนะครับ สามารถไป swap ได้ ตัวรถเนี่ยนะครับจะวิ่งได้ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อน แล้วเราก็วิ่งไปที่สถานีชาร์จ แล้วก็ถอดแบต swap ออกได้ วิ่งใช้งานต่อได้ไม่ต้องจอดรอชาร์จนะฮะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันแรกของ Honda หลังจากหลายปีที่ผ่านมาที่เขาไม่เคยทำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ Honda เคยทำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาแล้วนะครับ 30 ปีที่แล้วครับ ชื่อรุ่นชื่อนี้เลย นี่คือการกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อ 30 ปีที่แล้ว CUV เนี่ยย่อมาจาก Clean Urban Vehicle นะครับ แล้วก็ต่อด้วยตัว E ต่อท้ายเป็นไฟฟ้าครับ นี่คือการกลับมาของชื่อนี้หลังจากผ่านไป 30 ปีครับ